น้องกับเมียบ่ พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอคิดเอาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหามาลาจากใจที่ เลือกของอาย คนไทย ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียเพลงไอพระอภัยมณี สิตุกลูกเต้าด้วยฮักที่มีหากอายอีหลีเอ้ยอย่าหำ พี่เสื้อสมุทรสิลาตายก่อนจังได้หำหอนพระอภัย มณีเจ้า สวรรค์นะเห็นทางไปแล้วเนาะ ก็เก้าอี้มีทะเล มีน้ำยังก่อน
เป็นไงครับ
สุดยอดมากเลยครับผม
เหลือเดืออะไรเนาะ
ครับผมเหลือๆครับ ระยะ 30 เมตร 50 เมตรเหลือๆครับ
เหมือนงานคอนเสิร์ตเลยเนาะ
นี่ครับ ครับผม
เสียงเหลือๆเลยครับนี่ครับ
คนใจ ของน้อง สิบ่ทิม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกเพลงนึง
สิหา บ่ลา จากใจ
เดี๋ยว
เมื่อพอมีอาย
ค่อยไปเอาเพลง
จนทั่วชี
เดี๋ยวปิดเพลงกันหน่อย
ครับ
เดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่งค่อยปิดกำลังสนุกครับกำลังสนุก
ของน้อง
กับสนามมวยครับโอ้โหระบบเสียงนี้
ลาก่อนเด้อผีเสื้อสมุทร
เหมือนเราชมคอนเสิร์ตนะครับ
สิไปให้หรือบอกพี่ ลำก่อนผีเสื้อสมุทร ระวังเด้อ ผู้ใดถือฝนระวังเก็ดออกเด้อเป็นนั่งเงือกว่ะ เอาในเรื่องนี้สนุกสนานกันต่อกันแล้วกันนะคะกับน้องปลายกนกพร
ยอดครับ
ขอเสียงคนมักเตยนะ เอาสารต่อของวันสนิรอบนี้กันแล้วกันค่ะเอาใจสายหมอสายมอน
โอ้โหครับโอ้โหเนี่ยครับ เดี๋ยวกำลังเอาเพลงลงครับวันนี้ <laughs> สวัสดีท่านด้วยนะครับมาดูชุด 8x8 นะครับชุดนี้ครับนี่ 8x8 นี่ครับนี่ 8x8 นี่ครับนี่ ครับ นี่ชุดเซ็ต 8x8 นี่กัปตันนะครับกัปตัน Channel ก็มาวันนี้ <laughs> มาดูชุด 8x8 149,000 บาทนะครับมาดูชุดนี้ ลูกค้าเลือกเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วดอกโค้งรอนะครับ 1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับอัปเดตรุ่นเป็น18 Pro 2แม่เหล็ก2ก้อน 1,200 วัตต์ตัวนี้ครับ นี่ลูกค้าอัปเดตเพิ่มเติมได้ครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นไปเสียงกลางครับตัวนี้ อัปเดตจากชุด 135,000 บาทมาครับชุดนี้ ครับ อัพจาก 135,000 บาทอัพมาเป็น 149,000 บาทเป็น18 Pro 2 โครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อน 1,200 วัตต์กลางเป็น โกโบริโครงหล่อนะครับ600 วัตต์ ย้ำเน็ตคอม 44 network ในตัวทั้งหมด8ใบนะครับ ครับ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วกลางเป็นที่1 12 นิ้วนะครับ นี่ครับ1คูณ1 12 นิ้ว นะครับ เนี่ยคนเราจะมาติดตั้งใส่กับเป็นตรงเวทีมวย ครับเวทีมวยครับเนี่ย ครับเวทีมวยครับวันนี้ถ้าจะทำใหม่ทั้ง เป็น2เซตเลยครับ นี่ครับกำลังติดตั้งทัด นั่นเป็นทัดอลูมิเนียมตัวนี้ครับ ตัวแอมเป็นรุ่น 4,800 ครับนี่ 4,800Q แล้วก็ 4,600Q 4,800 นะครับเป็น sub bass ตัวนี้ครับ sub bass แล้วก็ 4,600 จะครับเป็นเสียงกลางนะครับ channel ละ2ใบครับที่ 4 โอห์มนะครับ ก็จะมีจอแบบนี้ครับ มีคอร์ไซเซอร์มี cross ไม่ลอยจูนขึ้นได้รุ่นตอง 9D กับปลั๊กไฟรุ่น PSC 18100 USB ครับแล้วก็มิกเซอร์ 16 Channel แรกจะเป็นตัว PR ตัวนี้ครับลูกค้าเลือกเป็นเซตนี้นะครับ ตอนนี้ก็อีก 4 ใบครับเป็น8คูณ8เนี่ยระบบสายครบเซตครับ นี่ครับ กำลังลองเสียงครับชุดนี้ นี่ครับ เป็นไงดีเสียง
โอ้สุดยอดมากเลยครับครับผม
แล้วเหลือเลยเนาะ ถ้าเอามิกดิจิตอลมาใส่ก็เป็นดนตรีสดได้นะ
กดได้ครับ
ดนตรีสดได้เลยครับ เอาแค่มิกดิจิตอลมาใส่ก็เล่นดนตรีสดได้เลยครับ XR 18เนาะ
ครับไอ้ยา18 ครับครับผม
จบเลยครับงานนี้ นี่ชุดนี้อยู่149,000นะชุดนี้เป็นชุดอัปเดตครับ
ครับ
อัปเดตแต่135,000 บาทครับ ครับอัปเดตขึ้นมา เนี่ยเป็น rack ตัวนี้ครับแล้วก็มิกเซอร์ power amp นี่ครับ วันนี้วันที่28เนาะ
ครับ
28ครับ28 กันยายนครับ28 กันยายน ก็พาชมว่าครับประมาณนี้พอลองที่ว่าได้ฟังไกลๆกันครับ อีกหนึ่งเซตก็ ไปในตรงเหน่งไปเลยนะ
อาจารย์ตรงเองใช่ไหมครับไป อ่าอะไรนะ
พัด
ชลบุรี
ชลบุรีครับ
ครับชลบุรี
วันนี้อีกหนึ่งชุดก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับชลบุรีพัทยาระยองนะครับท่านที่อยู่ใกล้ๆก็มีโอกาสก็แวะไปชมกัน
พัทยาครับชลบุรี ครับผม พัทยาชลบุรีครับ ครับ น่าจะถึงตั้งแต่เช้าแล้วมั้งครับครับผมไปตอนเช้า
แต่เช้าเนาะครับ ครับก็เป็นพัทยานะครับลูกค้าทางพัทยาก็รอรับเลยครับตั้งแต่ถึงช่วงบ่ายพัทยาชลบุรีครับ
ครับผม ครับ ครับ
โอ้วันนี้ ได้ feel ได้ feel
เครื่องเสียงกลางแจ้ง
กลางแจ้งครับดี
เครื่องเสียงกลางแจ้งครับ
เจอแดดครับนี่ ครับเวทีคล้ายๆไทยไฟเลยนะครับระบบเสียงเล่นงานดนตรีได้เลยครับเนี่ย
ครับ
ก็พาชมประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ